สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับวันนี้ก็มาเรียนกันในหน่วยที่ 7 วงจรการสตาร์ทมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับ 3 เฟส แบบ Star Delta วัตถุประสงค์ สามารถอธิบายหลักการทำงานของการสตาร์ทมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับ 3 เฟสแบบ Star Delta ได้ อันนี้เป็นวงจรมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับ 3 เฟสเรามาทบทวนกันว่าการต่อวงจรเป็นยังไงนะครับ มองทบทวนวงจรกันครับ การต่อวงจรแบบ star ก็คือ จ่าย ลาย1ให้กับ U1 ลาย2ให้กับ V1 ลาย3ให้กับ W1 และนำ U2 V2 W2 นำปลายสายทั้งหมดมาจำกัน อันนี้คือการต่อวงจรไฟฟ้าแบบ star หรือแบบ Y นะครับ ต่อไปครับแบบเดลต้าหรือแบบสามเหลี่ยมนะครับ การต่อวงจรง่ายๆครับโดยการ จ่ายลาย1ให้กับ ขั้ว U1 และ W2 นะครับจำกันตรงนี้นะครับ แล้วก็จ่ายลาย2ให้กับขั้ว V1 และ U2 จำกันนะครับ ส่วนลาย3จ่ายให้ V2 และ W1 มาจำกันตรงนี้นะครับนี่ก็คือการสตาร์ทแบบเดลต้า รายละเอียดไปเรียนกันใน ภาคทฤษฎีนะครับ มาดูกันต่อครับว่าเราจะต่อวงจรกันยังไง ต่อไปการหลักการต่อวงจรครับอยู่ตรงนี้ครับนี่ครับเราจะไล่วงจรกันยังไงเราก็มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ฝั่งซ้ายมือเป็นวงจร power circuit หรือเรียกว่าวงจรกำลัง ฝั่งขวามือครับคือวงจร control circuit หรือวงจรควบคุมนะครับ การสตาร์ทมอเตอร์แบบ Star Delta มาดูกันที่วงจร control ก่อนนะครับ เริ่มแรกครับ กระแสไฟฟ้าไหลผ่านลาย1ครับ ไหลผ่านฟิวส์ control F2 ไหลผ่าน overload F3 ไหลผ่านสวิตช์ stop S1 กระแสไฟฟ้าไหลอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะสตาร์ทมอเตอร์เราก็กด S2 ครับ นี่ครับ พอคุณกด S2 นะครับกระแสไฟฟ้าก็ไหลผ่าน S2 นะครับ แล้วก็มาไหลผ่าน K3NC แล้วก็ไหลผ่านตัวนี้ครับ K4T K4T หรือ timer นั่นเองครับตัวตั้งเวลาครับ ไหลผ่านครับตัวตั้งเวลาแต่ตัวตั้งเวลาเป็น NC เห็นไหมครับกระแสไฟฟ้าก็เลยไหลผ่านได้ จ่ายไฟมาเข้าคอย K2 นะครับครบวงจร contactor K2 ครับก็จะสั่งงานครับ มีที่ไหนบ้างครับ K2 ตรงนี้ครับ จาก NO ก็จะเปลี่ยนหน้าสัมผัส contact เป็น NC นะครับ กระแสไฟฟ้าก็ สามารถไหลผ่านทางนี้ได้นะครับ กระแสไฟฟ้าไหลผ่านตรงนี้ ก็สั่งให้ K1 ทำงานด้วยครับ ครบวงจรครับตอนนี้ K2 กับ K1 ทำงานอยู่ K2 กับ K1 ทำงานอยู่นะครับพอ K1 ทำงานครับ หน้าสัมผัสตัวนี้ครับ NO ก็จะเปลี่ยนหน้าสัมผัสเป็น NC K1 ทำงาน K1 NO เปลี่ยนเป็น NC กระแสไฟฟ้าก็ ไหลผ่านมาทางนี้อีกครับ นี่ครับครบวงจรอีกนะครับ ตอนนี้ K2 กับ K1 ทำงานนะครับในขณะที่ K2 กับ K1 ทำงานครูกดสวิตช์นะครับครูกดสวิตช์ stop ครับ นี่ครูไม่ใช่ครูปล่อยนิ้วออกนะครับครูปล่อยนิ้วออกก่อน ครูปล่อยนิ้ว S2 ออกนะครับ ครูหยุดกด S2 พอครูกดหยุดกด S2 ครับเป็นไงครับ กระแสไฟฟ้าไม่สามารถไหลผ่านมาทางนี้ได้ใช่ไหมครับแต่กระแสไฟฟ้าก็ยัง ไหลผ่านมาทางนี้ได้เห็นไหมครับ นี่มาลงที่นี่และยังไม่พอครับก็ไหลผ่านมาทางนี้ได้เหมือนกันครับ นี่นะครับ นี่ไหลผ่านมาทางนี้แสดงว่าถึงแม้ครูจะปล่อยสวิตช์ S2 ออกก็จะเกิดการ self holding ที่ตรงนี้นะครับที่ K1 ตอนนี้ K2 และ K1 ก็ยังคงทำงานอยู่นะครับ K2 ทำงานเกิดอะไรขึ้นตรงนี้ครับนี่ครับสังเกตเห็นไหมครับ K2 จาก NC ก็จะเปลี่ยนเป็น NO ครับ แสดงว่ากระแสไฟฟ้า ไม่สามารถไหลผ่าน K3 ได้แสดงว่า K3 ไม่มีสิทธิ์ทำงานครับ ตอนนี้ K ที่มีสิทธิ์ทำงานก็คือมีแค่ K1 และ K2 สังเกตครับกระแสไฟฟ้าก็ไหลผ่านมาทางนี้อีกครับเกิดอะไรขึ้นครับ เข้า K4T K4T คือ timer ตัวตั้งเวลา เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับณตอนนี้ K1 กับ K2 ทำงานอยู่นะครับ K4T ก็กำลังตั้งเวลา K1 กับ K2 เห็นไหมครับ K1 ทำงานก็เปลี่ยนวงจรกำลังก็เปลี่ยนหน้าสัมผัสจาก NO กลายเป็น NC ครับ นี่ครับ แล้วก็ K2 ก็เปลี่ยนหน้าสัมผัสจาก NO เป็น NC เหมือนกันครับนี่ K3 ทำงานไหมครับ K3 ไม่ทำครับก็ยังอยู่เหมือนเดิม เกิดอะไรขึ้นครับ กระแสไฟฟ้าลายหนึ่งครับลายหนึ่งครับปึ๊บไหลผ่านมา ลายหนึ่งมาจ่ายให้ U1 ลาย2จ่ายให้กับ V1 นะครับ ลาย3จ่ายให้กับ W1 นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นไงครับ K2 ทำงานตัวนี้จ้ำกันอยู่ใช่ไหมครับ จ้ำกันอยู่จ้ำกันอยู่เกิดอะไรขึ้นครับ นี่ครับ V2 จ้ำกับ V นะครับ จ้ำกับ U2 แล้วก็จ้ำกับ W2 เห็นไหมครับ แสดงว่าทั้งหมดนี้จ้ำกันอยู่ พอจ้ำกันอยู่เสร็จปุ๊บ เป็นไงครับ U2 V2 W2 จ้ำกัน มันก็คือวงจรอะไรครับ star นี่เองครับ ตอนนี้มอเตอร์สตาร์ทแบบ star หรือแบบ Y ในขณะตอนนี้มอเตอร์สตาร์ทแบบ star ครับ หรือแบบ Y ครับ มอเตอร์ก็หมุนไปเรื่อยๆครับแบบ star พอมอเตอร์3เฟสหมุนแบบ star ปุ๊บ เรากลับมาดูฝั่ง control ครับ เมื่อกี้เราบอกว่ามีการตั้งเวลาใช่ไหมครับ เราก็นับเลยครับ 1 2 3 4 5 สมมุติวันนี้ครูตั้งไว้ 5 วิ พอครบเวลา 5 วินาทีปุ๊บ เกิดอะไรขึ้นครับ พอครบเวลา 5 วินาทีปุ๊บ K อะไรครับ K4T ก็จะเป็นไงครับ ถึงเวลา K4T เปลี่ยนจากหน้าสัมผัส NC เป็น NO ครับ ตัดวงจรการทำงานครับ นี่ครับ K4T เปลี่ยนจาก NC เป็น NO ตัดวงจรการทำงาน พอตัดวงจรการทำงานเป็นไงครับ กระแสไฟฟ้า เมื่อกี้เราบอกว่าไงครับ ไหลผ่านมาทางนี้ใช่ไหมครับ ไหลผ่านมาทางนี้ ก็จะไหลผ่านมาถึงแค่ K3 NC แต่ลงมาถึงนี่ได้ไหมครับ ไม่ได้ครับ พอลงมาไม่ได้ปุ๊บ อะไรหยุดทำงานครับ K อะไรหยุดทำงานครับ K2 ก็หยุดทำงานครับ K2 หยุดทำงานพร้อมกับ K4T ก็หยุดทำงานตัดวงจร ตอนนี้วงจรที่หยุดการทำงานก็คือ K2 และ K4T หยุดการทำงาน พอ K2 และ K4T หยุดการทำงาน K2 หยุดการทำงานเกิดอะไรขึ้นครับ K2 จาก NO ใช่ไหมครับ ก็จะเปลี่ยนหน้าสัมผัสเป็น NC ครับ นี่ พอเปลี่ยนหน้าสัมผัสเป็น NC เกิดอะไรขึ้นครับ กระแสไฟฟ้าก็จะ ไหลผ่านลงมาได้ นี่ครับ พอกระแสไฟฟ้าไหลผ่านมาได้ K3 ทำงานครับตอนนี้ magnetic K1 และ K3 ทำงาน แต่ K2 หยุดทำงานครับ เรากลับมาดูตรงนี้ครับ K2 ก็จะหยุดทำงานครับ นี่ ตัดวงจรทิ้งครับ K2 หยุดทำงาน นะครับ มันก็ไม่สตาร์แล้วครับ K2 หยุดทำงานแต่ K อะไรทำแทนครับ K3 ทำครับ K3 ทำเรามาดูกัน K3 ทำก็คือ K3 เปลี่ยน NO เป็น NC ครับ กระแสไฟฟ้าไหลผ่านครับ ลาย1ก็จะไปจ่ายให้กับ W2 ครับ ลาย2ครับ นี่ครับลาย2ก็จะไปจ่ายให้กับ U2 ครับ ส่วนลาย3ครับ ลาย 3 ก็จะมาจ่ายวงจรให้ V2 ครับนี่ครับแต่ K1 ยังทำเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเป็นลักษณะการทำงานแบบนี้ก็จะเหมือนกับวงจรที่เราคุยกัน มันก็จะกลายเป็น run แบบเดลต้ามอเตอร์ก็จะหมุนแบบเดลต้าทันทีครับ มอเตอร์หมุนแบบเดลต้า ถ้าเราอยากจะหยุดวงจรการทำงาน เราก็ทำได้โดยการกดสวิตช์ stop ครับ กดสวิตช์ stop เพื่อให้หน้าสัมผัสเปิดกระแสไฟฟ้าไม่สามารถไหลผ่านวงจรได้ทุกอย่างก็จะดับครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งเมื่อมอเตอร์เกิดมีปัญหากระแสเกินนะครับหรือมอเตอร์ไหม้มอเตอร์ช็อตมอเตอร์พังนะครับเกิด overload ครับ F3 ก็จะ ตัดวงจรการทำงานเหมือนกัน กระแสไฟฟ้า นะครับตัดการทำงานนะครับพอตัดการทำงานปุ๊บหน้าสัมผัสก็มาต่อตรงนี้ครับปุ๊บนะครับกระแสไฟฟ้าก็ไม่สามารถไหลผ่านวงจรได้ก็จะไหลผ่านมาทางนี้นะครับ นี่ ก็มาเข้าที่ S1 ครับ S1 ก็จะสว่าง พอ S1 สว่างปุ๊บก็จะแจ้งเตือนว่าเกิด overload นายช่างก็จะรีบมาซ่อมและ maintenance กันต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอหยุดการทำงานการ training วงจร Start Motor ไฟฟ้ากระแสสลับ 3 เฟสแบบ Star Delta เพียงแค่นี้นะครับ ฝาก ขอบคุณทุกคนที่เข้ามา รับชมครับ สวัสดีครับ